ลูกจะได้มีน้ำนม ไม่ห้ามเลยเหรอคะว่าแต่ก่อนบอกว่าแม่เล็กอยากกินอยากกินข้าวเย็นไม่ได้แต่ที่วันนี้อะไร
ลูก
แม่บอกว่าหิวก็กินเลย
อืม
ไม่มีว่าข้าวเย็นกินไม่ได้มีแต่ว่าอะไรเที่ยงคืนกินมีอะไรกินเที่ยงคืนอีกไหม
อืม ถ้าไม่นาไม่กินแล้วนิชาจะได้กินไหม ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งเฮ้ยมาโดนกล้อง
แล้วอยากกินอยากกินข้าวได้เหรอ
ใช่ไหม ไม่นากินนิชาถึงจะได้กิน
อันนี้คืออะไร เจียวบอง เจียวบองค่ะ คุณหมอเพจบอกว่า อาหารเนี่ยหมอไม่ได้ห้ามไม่มีวิจัยไหนห้ามแค่อยากกินของ
อืม
หมักดองกินเหล้า คาเฟอีนเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาเฟอีน
อะไรนะคะ อาหารหมักดองใช่ไหมคะมีแค่นั้นเนาะ
หมักดองใช่ครับ
ส้มตำก็ไม่ได้ห้าม แต่ว่าก็แล้วแต่ลูกบ้านไหนนะคะ บาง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 คุณแม่น้องอาจจะแพ้อาหาร แต่นี้มาซื้อกุ้งเคยลองกินกุ้งแล้วค่ะน้องไม่แพ้โอเค
ใครแพ้
ลูกค่ะ
ใครแพ้กุ้ง
ลูกสาวบางคน
ลูกสาวบางคน
คือคนให้นมแม่เนี่ยต้องดูว่าลูกแพ้แพ้ไหมบางครั้งก็คือน้องผื่นขึ้นเลยค่ะ
เอาด้านข้างไปได้เหรอ
ได้ค่ะโล่งมาก
อ๋อรถรถเขาไปได้นี่ทำไมเราไม่ไป
น้องก็มีโอกาสจะไปไหน
อ๋อเราก็ไม่รู้ไง อ๋อมันไปได้ทางมันแคบแต่ว่า ด้านเบี่ยงเบี่ยงซ้ายออกไปได้
อันนี้คือตรง ใช่ค่ะ
ก็คือคนที่เขาอยู่เลนเมื่อกี้เขาจะไปเข้าในเมืองเนาะเข้าในเมืองกับตรงไปรอแปด
น้องบางคน
อันนี้เราออกมาจากตลาดคำไฮเพื่อที่จะไป เส้นบ้านฝาง เราต้องออกเส้นนี้เออบ้านทุ่มเนาะบ้านทุ่มบ้านทุ่มบ้านฝางจะออก เบี่ยงซ้ายนิดนึงมอเตอร์ไซค์เยอะหน่อย โอเคไปได้
คุณแม่บางคนกินอาหารทะเลคือลูกเป็นผื่นเลยนะปาก
ก็คือลูกแพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องไปหาหมอ
เพราะมันจะมา สกัดออกมาเป็นน้ำนม
ใช่ค่ะ
แล้วสารอาหารจาก อาหารทะเลก็จะทำให้ลูกแพ้
น้องปุ๋ยลูกมีเงาะช่วยด้วย
รถเขียวอยู่ข้างหลัง ค่อยๆเข้า รอคันแดงเขาเปิดให้เข้าอยู่ โอเค thank you
อันที่อยู่นะถ้าอยากพาลูกไปเที่ยวทะเลก็ไปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า
มันเดินทางไกลค่ะสงสารเขา
สารเขา
ขนาดเรานั่งเรายังเหนื่อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือน้องยังเล็กเกินไป จริงๆอยากชวนแม่นาคุยเรื่องอะไรนะเมื่อกี้นึกนึกออกเรื่องอะไรนะเรื่อง อ่า อ๋อเรื่องที่ น้องท้องผูก มันเป็นอะไรไหมเห็นแม่นาบอกว่ามีเพจคุณหมอบอกไว้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เล่าเป็นความรู้ให้หน่อยฟังหน่อยจำได้ไหมจำได้หมดไหม เล่าเป็นความรู้ให้หน่อย เพราะว่าก็กังวลอยู่ว่าน้องจะ ไม่ถ่ายมีผลอะไรไหมเห็นแม่นาบอกว่า ไม่มีผลเพราะคุณหมอก็บอกว่าน้องไม่อืดได้ เป็นปกติของเด็ก ตามวัยใช่ไหมครับ
หมายถึงลำไส้น้อง หมายถึงลำไส้น้องย่อยได้ดีขึ้น
ย่อยได้ดีขึ้น ลำ
ดูดดูดดูดซับ
ลำไส้ย่อยได้ดีขึ้น
แม่ไม่ แต่ก็ต้องสังเกตค่ะว่าน้องงอแงไหม ร้องไห้ไหมถ้าร่าเริงยิ้มปกติก็ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะเพราะเพราะอะไรถึง ถึง ทำให้เขาไม่เกิดการขับถ่าย มันย่อยได้ดีขึ้นมันดูดซับดีขึ้น
ใช่ค่ะมันทำให้มีกัด
กากกากอาหารเลยเหลือน้อยลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้กินนมแม่แล้วค่ะ
กรณีกินนมแม่
<laughs> แต่ต้องสังเกตว่าถ้าน้องอือแล้วไม่ เหม็นไม่คาวไม่อะไรก็
เหม็นก็คงปกติของอืดแต่คาวนี่น่าจะมีเรื่องของ แบคทีเรียเนาะ
ใช่ค่ะ
ท้องเสีย ซึ่งอันนี้น่าจะอันตรายอยู่ แต่น้องยังไม่มีปัญหาด้านกลิ่นคาว โอเค
ได้ไปจำความรู้ไม่ได้
เดี๋ยว <laughs>
เดี๋ยวแนะนำไปผิดผิดเดี๋ยวก็
เดี๋ยวคนอื่นจะเอาทำตามนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะแบบ อืม
เดี๋ยวลองส่งเพจมานะเดี๋ยวจะ ไปเล่าต่อในคลิปแล้วกันลองส่งลิงก์มา เดี๋ยวจะตามไปอ่านนะครับ
ก็ เล่าผิดผิดไปก็จะแบบให้ความรู้ไม่ถูกไม่ถูกต้องใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะตามไปอ่านอ่ะโอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องของ อาหารท้องอืด กับไม่ขับถ่ายนะครับเดี๋ยวจะไปเล่าในคลิปต่อ โอเค ตามนะครับ วิดีโอต่อเนื่องจากที่คุยกับคุณแม่นะครับก็เลย ขอลิงก์คุณแม่เข้ามาอ่านหน่อยว่า กรณี ที่น้องไม่ไม่ถ่ายเนี่ยนะครับ โดยจาก เอ็น เอฟ เอ นะครับเป็นเว็บไซต์ของ เอ็น เอฟ เอ นะครับถ้าลูกถ่ายไม่ออกหลายวันนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็เลยเข้ามาอ่านดูอันนี้มีเป็นข้อมูลจากกุมารแพทย์สาขาทารกแรกเกิดและปริ กำเนิดนะครับภาคกุมารเวชคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเป็น คนตรวจสอบข้อมูลนะครับก็ น่าจะเชื่อถือได้ นะครับเพราะเป็นเว็บไซต์ที่ ถือว่า คนนิยมเข้ามาดูนะครับผมก็ ขออนุญาตอ่านนะครับ ปัญหาการขับถ่ายของลูกนับเป็นหนึ่งในปัญหาอันดับต้นๆที่สร้างความกังวลใจให้คุณแม่นะครับโดยเฉพาะปัญหาลูกไม่ถ่าย หรือหรือลูกถ่ายไม่ออกเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากและสร้างความสงสัยให้คุณแม่ว่าจะเกิดจากอะไร เพราะเท่าที่ดูลูกก็กินได้แต่ทำไมจึงไม่ขับถ่ายของเสียที่ เสียที่ออกมานะครับกินได้แต่ไม่ขับถ่ายของเสียที่ออกมานะครับ สำหรับสาเหตุและการแก้ไขอาการ ไม่ถ่ายหลายๆวันในเด็กเล็ก ก็สวนทวารนั้นไม่ควรทำในเด็กเล็กที่มีอายุน้อยสำหรับสาเหตุของปัญหาลูกถ่ายไม่ออกหลายวันนั้น ขอแยกเป็นกลุ่มเด็กที่กินนมแม่และนมผงนะครับ น้องนิชานี่กินนมแม่นะครับก็จะเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องกินเด็กกินนมแม่นะครับ สำหรับเด็กที่กินนมแม่ร่างกายจะสามารถ ย่อยนมแม่ได้หมดและสารอาหารในนมแม่จะถูกดูดซึมไปใช้ได้เกือบหมด เหลือของเสียที่ต้องเร่งกำจัดออกจากร่างกายไม่มากจึงเหลือกากอาหารไว้สำหรับขับถ่ายไม่มาก เด็กอาจจะไม่ถ่ายหลายวันได้ ในทางกลับกันทารกที่กินนมแม่ในช่วงแรกมักถ่ายบ่อยได้ถึง แปดถึงสิบ ครั้งต่อวันแต่หากถ่ายออกมาแล้ว อุจจาระไม่แข็งก็ยังถือว่าปกติ ยังไม่เข้าข่ายท้องผูกกรณีนมผงนะ ในนมวัวมีส่วนประกอบที่เป็นน้ำน้อยกว่านมแม่มีสารอาหารบางอย่างเช่นโปรตีน โมเลกุลใหญ่อาจทำให้ระบบการขับถ่ายของเด็กทำงานหนักและยากกว่าเด็กกินนมแน่ให้กินนมแม่ประกอบกับระบบย่อยอาหารของเด็กเล็กยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์จึงยังไม่สามารถย่อยโปรตีนนมวัวที่มีโมเลกุลใหญ่ได้อ๋อ อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าน้องกินนมแม่อยู่ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนี่แนะนำ ผู้ที่ประสบปัญหาแบบเดียวกันนะครับไปอ่านเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของ เอ็น เอ เอ Baby นะครับ อ๋อนี่หากลูกหกเดือนขึ้นไปซึ่งกินอาหารเสริมได้แล้วอันนี้ น้องยังกินน้องยังกินได้ได้นะครับก็เอาไว้ก่อน ลูกไม่ถ่ายลูกถ่ายไม่ออกสวนทวารได้หรือไม่อันนี้ก็คุณ คุณพ่อคุณแม่ควรพาลูกถ่าย ยาไปพบแพทย์ เมื่อทารกไม่ถ่ายติดต่อกัน สามถึงสี่ วันขึ้นไปไม่ควรซื้อยาสวนทวารหรือยาระบายเอง การสวนทวารบ่อยๆจะทำให้เกิด การระคายเคืองเยื่อบุลำไส้และกล้ามเนื้อหูรูดทวารหนัก อาจมีแผลเกิดความเจ็บปวดซึ่งจะส่งผลให้เกิดกล้ามเนื้อหูรูด รอบทวารหนักยิ่งหดเกร็งมากขึ้นยิ่งทำให้ท้องผูก ลูกไม่ถ่ายหรือถ่ายไม่ออกมากขึ้นและมีผลให้ลูกเบ่งอุจจาระไม่เป็นในที่สุดหากลูกไม่ถ่ายมากกว่าห้าวัน แพทย์อาจแนะนำให้ใช้การสวนก้นให้ลูกนอนหงายหรือนอนตะแคงสวนก้นโดยใช้แท่ง กลีเซอรีน เล็กๆสำหรับเหน็บก้นเด็กจับด้านหนึ่ง ด้วยกระดาษเพื่อกันลื่นและสอดด้านปลายแหลมเข้าไปในบริเวณรูก้นจนสุด ใช้นิ้วมืออุดรูทวารหรือบีบแก้มก้นของลูกไว้ประมาณ สิบ นาทีเพื่อให้ยาละลายให้หมด เมื่อยาออกฤทธิ์ลูกจะเบ่งอุจจาระออกมา จากนั้นให้คุณแม่ช่วยนวดท้องให้ถ่ายจนหมด ถ้าถ่ายออกมาเละเละคล้ายยาสีฟันแสดงว่าปกติคุณแม่คลายกังวลได้ไม่ควรทำบ่อยเพราะอาจจะสร้างปัญหาตามที่ว่าได้ในข้างต้น เมื่อคุณแม่ได้ทราบสาเหตุลูกถ่ายไม่ออกแล้วอืมอืมอืมโอเคโอเค อันนี้อันสวนทวารนี่เอาไว้ก่อนเพราะน้องเพิ่งถ่ายไม่ได้นี่วันที่สองนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ศึกษาไว้แต่หลักๆน่าจะพาไปพบแพทย์ เนาะ น่าจะไปพบแพทย์มากกว่าถ้ากรณีถ่ายไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ ดูอาการน้องไปก่อนนะครับโอเคครับ